ก่อนเข้ามาก็คือต้องมีการโชว์หลักฐานนะครับนี่ นะครับผม โชว์หลักฐานใช่ไหมครับหมอพร้อมครับผม โอเค
เจ๊บ๊ายบายหน่อย
เย้ ตอนนี้มาถึงแล้ว นี่ไงหมูลมกรดหวันจะขึ้นไหมมันไม่นั่นนะ หนูลมกรดมันสนุกมากเลยอ่ะ โอเคไม่เป็นไร นี่มาคนนี้ดีกว่า เจเจเล่นเปล่า เล่นใช่ไหม
ยังไม่เคยเล่น
อ๋อไม่เคยเล่นเลยเหรอ ครั้งแรก โหครั้งแรก โอเค ลุย มาเร็ว เจเจนั่งนี่เลยเจ โอเคป่ะเจ๊ ครั้งแรกใช่ไหม
มันยังไม่ล็อกเลย
ว้าวเจ๊ เป็นไง เป็นไง เป็นไงครับ เป็นไงเจ๊ มันเลี้ยวไหนลูก
I got squished by snow.
หวานกับ เจ๊เช็คดิเจ๊สูงเท่าไหร่ โอ้เจ๊สูงกว่าแล้ว ให้ดิ โย่ ว้าว เจ๊โบกมือหน่อยเจ๊โบกมือหน่อย
บริเวณทางออกมีเจลแอลกอฮอล์เตรียมไว้ให้นะครับใช้บริการกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ
โอ้โหเขากินแล้วหวานนี่เขากินแล้ว เราไปให้หมูดีกว่าหวาน หมูเปล่านั่นไงหมูมาแล้วไปเร็ว ให้หมูเขาบ้าง
หวันหวันจะให้อาหาร
มาแล้วหวานมา
หวันไม่มีอาหารนกอ่ะ
หวานมีไหมอาหารนก มาแล้วนี่หวานนกชอบเลยหวานชอบสุดแล้วนกแก้ว ใคร
และเป็ด
เหรอ นี่ไงตัวนี้ไงหวาน นี่หวานหวานนี่นี่นี่หวาน เจ๊ดูเห็นไหม เจ๊มาอยู่ใกล้ๆได้
โอเคหวันอยากเอาได้ไหมอ่ะหวัน
ได้ค่ะ
พี่หมูต้องทำเหมือนเดิมนะ
ไม่ใช่หวานหวานนี้
หวานเอามือไอ้ไปขอพี่เขาก่อน
องุ่นองุ่นเอามาใส่มือหวาน
เอามือยมเอ้ยอย่าเข้ามา
อ้าว
ปึ๊บ โอเคหวานยื่น โอเคช้าๆนะ นี่ยื่นอย่างนี้ยื่นพร้อม daddy ยื่นพร้อม daddy ยื่นพร้อม daddy อย่างนี้แค่นี้เอง แค่นี้เองเห็นไหม อะไรหวานลองยื่นสิ หวานต้องแบมืออย่างนี้ลูกแบมือเอาแบมือใต้ของ daddy ได้ แบมือ
ไม่เอา
นี่เขาก็กินแค่นี้เองเห็นไหม เขาก็กินแค่นี้ไง เห็นไหมวาง ไม่ได้วางอย่างนี้
ทำไม
วางอย่างนี้เห็นไหมเขาก็กินเอง ไม่เป็นไร โอเคเก่งมาก หวานไหนดูสิ ชุดอะไรเนี่ยโอ้โห พร้อมมากเลย โอ้ โห ว้าวหวาน
นั่นนี่อุ่น
ในนี้อุ่นจังเลย
ในนี้อุ่นที่สุดในโลกเลย
เฮ้ย
ในนี้อุ่นนะ ในนี้อุ่น มันเหมือนจะถึงอ่ะ บันไดที่มันถึงอ่ะ
โอ้โห หนึ่งสองสาม ยูฮู วู้ ฮู วู้ เป็นไงหวาน เป็นไง วู้
เอามือล้วงกระเป๋า
กระเป๋าหนูมัน
ไปไหมลูกไปไหม เย้ วัน โอ้ย โอ้หวาน โอ้ลงกัน
I don't want to. Oh my God, Lillian! วันก่อนแล้วนะวันก่อนแล้วนะ
โอ้ย พี่หันไปหันไป
What?
ไป
My shoes!
วัน
My shoes!
โอ้
I'm wet. I'm all wet.
ว้าย
What was that? Okay, now that I'm wet, I don't care. Now that I'm wet, I don't care.
ไม่เปียกได้ไง
Now that I'm wet, now that I'm wet, I don't care, actually. And good thing I water. Oh my!
วัน
No!
I'm all wet. Yeah! Oh, Jesus. Good thing we have extra clothes, because I am.
มีเสื้อผ้าเปียก สนุกไหม
หวาน เจ๊ชูสองนิ้วหน่อยเจ๊ชูนะ เจ๊แบบมือหน่อย เอาลงแล้วเหรอ